สวนผักบ้านนาสองร้อยล้านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ที่ชอบทำการเกษตรนะคะ คำว่าบ้านนาสองร้อยล้าน ไม่ได้มาจากคำว่าร่ำรวยสองร้อยล้านนะคะ มาจากคำว่าบ้านเลขที่แล้วก็สองร้อยล้านก็คือบ้านเลขที่สองร้อยนั่นเองค่ะ แต่คำว่าสองร้อยล้านจะมาจากอะไรก็ช่างนะคะ มันคือความสุขของเรา เราที่ชอบทำสวนแล้วก็ปลูกผักทำการเกษตรนะคะ ผักส่วนใหญ่ที่เราปลูกนะคะ ก็จะเป็นผักที่เราชอบทานนะคะ และก็สามารถเก็บไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเรานั่นเองค่ะ และก็ยังมีโซนที่เราใช้ปลูกเห็ดฟาง เห็ดนางรม แล้วก็เลี้ยงน้องวัวน้องควายด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ชอบปลูกผักหรือว่าทำการเกษตร ชอบจัดสวนเหมือนเรานะคะ ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ค่ะ หรือว่ากดติดตามเราไว้นะคะ